สวัสดีค่ะ พบกับช่องทำง่ายอร่อยด้วยสาระดีๆสำหรับพี่น้องร้านชากาแฟค่ะ วันนี้มีแจกสูตรชามะนาวค่ะ 12 16 18 20 และ 22 ออนกำไรดีมาก เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ อย่างแรกเลยคือสกัดน้ำชาค่ะ ตามสัดส่วนในคลิปเลยนะคะ วิธีการคือเราจะตักชาแดงลงในถุงกรองที่แช่น้ำร้อน ชักชากลับไปมา 3-4 รอบค่ะ เราก็จะได้น้ำชาสำหรับเอาไปชงต่อไปค่ะ ในส่วนของน้ำมะนาวจะมี 2 ทางเลือกให้เลือกนะคะ ถ้าใครชอบน้ำมะนาวแท้เปรี้ยวน้อยใช้ 20 ml เปรี้ยวมากใช้ 15 ml ค่ะ ใครอยากลดต้นทุนหรืออยากได้รสชาติคงที่ใช้ผงมะนาวคนอร์ 1 ช้อนชาละลายในน้ำร้อน 30 ml ค่ะ แก้ว 22 ออนซ์ค่ะ เทน้ำมะนาว 30 ml ลงในน้ำชาแดง 150 ml เทน้ำเชื่อมลงไป 45 ml ปรับเพิ่มลดความหวานได้ที่ปริมาณน้ำเชื่อม เติมเกลือลงไปปลายช้อนจะอร่อยสุดๆเลยค่ะ สูตรนี้เป็นเคล็ดลับความอร่อยนะ แก้ว 16 ออนซ์เทน้ำเชื่อม 30 ml ลงในน้ำชา 120 ml ค่ะ เติมน้ำมะนาวลงไป 30 ml เติมเกลือลงไปปลายช้อนนิดหน่อยค่ะ ทำให้รสชาติกลมกล่อมมากขึ้น สูตรแก้ว 12 ออนซ์ค่ะ เทน้ำเชื่อม 20 ml ลงในน้ำชาแดง 60 ml เติมน้ำมะนาวลงไป 30 ml คนให้เข้ากัน เติมเกลือนิดนึงนะคะ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ น่ากินมากเลย ต้นทุนเฉพาะน้ำนะคะ คำนวณให้แล้วแก้ว 12 ออนซ์ 5 บาท 16 ออนซ์ 7 บาท แก้ว 22 ออนซ์ 10 บาท ขอบคุณที่รับชมค่ะ